Mission to the Moon. Continue with your mission.
five minutes podcast brought to you by Ananda Development คิดเพื่อชีวิตคนเมือง ซื้อคอนโดติดรถไฟฟ้าและบ้านทำเลเมือง เลือกอนันดาเท่านั้น ทำเลสะดวกสบายตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต ห้องพร้อมอยู่ตกแต่งครบ ให้เลือกหลากหลายดีไซน์ หลายทำเล Ananda Development Urban Living Solutions ที่อยู่อาศัยสำหรับคนเมือง สวัสดีครับ five minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ น่าจะมีโอกาสได้เห็นโพสต์หนึ่งเพราะว่าคนแชร์เยอะมากเลยนะฮะ เป็นโพสต์ที่เขียนทำนองว่าคนยุคใหม่ไม่อยากเป็นหัวหน้า เพราะว่าหัวหน้าความรับผิดชอบเยอะนะครับ แล้วก็เครียดแล้วก็ หลายอย่างอะนะ ถ้าเลือกได้อยากอยากจะเป็นไปสาย specialist มากกว่านะครับ specialist ก็คืออาจจะแบบทำงานอะไรบางอย่าง แล้วก็ค่อยๆเรียกว่ารับผลตอบแทนตามความสามารถนะประมาณนี้นะครับ ทีนี้ เพลินผมก็เห็นเหมือนกันนะโพสต์นั้นนะครับแล้วก็เลยมีโอกาสได้ไปเจอบทความหนึ่งซึ่งมันก็มาพร้อมๆกันพอดีเนี่ยนะครับว่าทำไม ทำไมคนถึงผิดหวัง หลายคนถึงผิดหวังเมื่อได้รับการโปรโมทขึ้นไปเป็นหัวหน้างานแล้วนะครับ เหตุผลข้อใหญ่ที่สุดที่เขาเขียนในนี้ ซึ่งผมก็ค่อนข้างเห็นด้วยก็คือว่ายิ่งคุณตำแหน่งสูงมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยนะครับการจะสร้างเอฟเฟกต์ในเชิงบวกได้ ก็คือพูดง่ายๆคือว่าทำเสร็จแล้วเนี่ยรู้สึกว่าได้รับคำชมเนี่ยนะฮะ มันก็จะยากขึ้นเรื่อยๆด้วยตำแหน่งของคุณนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุณทำทำงานหนัก แต่ว่าอาจจะไม่ได้รับการ appreciate เท่าที่ควรคือเขาก็อาจจะชมนะฮะอาจจะรับคำชมอาจจะอะไร อาจจะได้ผลตอบแทนอะไรก็ว่าไป แต่ว่ามันจะไม่ได้ มันอาจจะหลายคนอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะมันต้องได้เยอะกว่านี้หรือเปล่านะครับ ความเป็นจริงบนโลกนี้เลยซึ่งคนนี้เขาก็เขียนเนี่ยนะก็บอกว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสักประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของงานที่เรารู้สึกว่าหนักเนี่ยนะครับมันเป็นงานที่เหมือนกับหนักแล้วก็ได้ผลเนี่ยมันเป็นงานที่เหมือนกับ อืม มันก็ควรจะต้องทำได้อยู่แล้วสำหรับตำแหน่งนี้นะครับ คือมันก็เลยทำให้บางคนเนี่ยรู้สึกเขาใช้คำว่า unappreciated คือเหมือนกับว่า เหมือนกับเอ๊ะไม่ค่อยเห็นคุณค่าหรือเปล่าอะไรแบบนี้หมายถึงว่าอันนี้จากสายตาคนรอบข้างเนี่ยนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่ามีโอกาสสูงมากที่จะเป็นอย่างนั้น ในนี้เขาเขียนไว้อย่างที่บอกความคาดหวังมันสูงจัดสูงอาจสูงเกินกว่าที่เราคาดนึกไว้ด้วยซ้ำนะครับ แล้วเราเองเนี่ย เราก็รู้ลึกๆแหละว่ามันมีบางอย่างที่เรายังปรับปรุงได้ใช่ไหม อันนี้เป็นข้อที่หนึ่งเนี่ยที่คนอาจจะค่อนข้าง suffer ผมผมเล่าให้ฟังกันว่า คือผมเองเนี่ยนะครับก็ทำการประเมินตัวเองเนาะซึ่งซึ่งเป็นอันที่ผมให้ความสำคัญมากที่สุด ตั้งแต่ผมทำงานมาเนี่ย ทั้งที่ศรีจันทร์ทั้งที่ Mission เนี่ยบางปีก็มีคนบอกว่าเออมันก็ดีนู่นนี่อะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่าผมไม่เคย ให้ประเมินของตัวเองนะส่วนตัวเนี่ยเกิน สอง สองนี่คือมันมันมีศูนย์หนึ่งสองสามสี่ใช่ไหม สองนี่คือตรงกลางนะฮะคือคือ ก็ควรจะต้องทำได้อย่างนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมเข้าใจนี่ขนาดเราประเมินตัวเองนะรู้สึกว่า ทุกปีที่ผ่านมาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็รู้สึกว่า เออจากของเราเนี่ยมันได้ประมาณนี้จริงๆนะครับเพราะฉะนั้น เวลาเราเห็นมุมมองเนี้ยในในการมองเข้าไปที่คนอื่นน่ะมันก็มันก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันยิ่งตำแหน่งสูงมากขึ้นเท่าไหร่เรื่องนี้ก็จะยิ่งจริง อืมเพราะว่า expectation เนี่ยคือคือ คือของบางอย่างที่เราเคยทำแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้ได้รับคำชมเยอะแยะเลยสมัยตอนที่เรายังเป็นจูเนียร์อยู่นะฮะ มันจะไม่ได้ละตอนเนี้ยเรื่องที่สองหลายคนคิดว่าการมีตำแหน่งเยอะและตำแหน่งสูงขึ้นจะช่วยแก้ปัญหานะฮะ เอ่อที่เรื่องอ่ะสมมตินะสมมุติว่าคุณ รู้สึกว่าคุณ มีปัญหากับการทำงานของเพื่อนร่วมงานมีปัญหากับอะไรเงี้ย แล้วรู้สึกว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าเรามีตำแหน่งสูงเนี่ยจะไอ้เรื่องพวกนี้จะหายไปส่วนใหญ่แล้วมันจะตรงกันข้ามนะ <laughs> มันจะหนักขึ้นนะครับมันจะหนักขึ้นไอ้เรื่องที่คุณรู้สึกเอ่อไม่ชอบเอ่อ การทำงานการตัดสินใจของคนนู้นคนนี้เนี่ยนะฮะ นอกจากคุณจะพบว่าคุณอาจจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงเขาได้แล้วเนี่ยนะครับ มันอาจจะกลายเป็นว่ามันส่งผลต่องานคุณมากกว่าเดิมอีก เพราะว่าปัญหาของคนส่วนใหญ่ที่อยู่ในที่ทำงานมักจะเป็นเรื่องคนใช่ไหมอ่านี่เขาก็มีผลสำรวจมาเหมือนกัน ยิ่งคุณตำแหน่งสูงเท่าไหร่งานคุณจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการจัดการคนมากขึ้นเท่านั้นนะครับ หลายคนถ้าให้หลับตานึกดูว่า ซี อี โอ เนี่ยวันหนึ่งทำงานเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนะหลายคนอาจจะคิดว่าอาจจะมีทำงานคนสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำงานเรื่อง มองไปข้างหน้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำงานเรื่องนู้นเรื่องนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผมบอกเลยว่า ผมไปคุยกับ ซี อี โอ เยอะช่วงที่ทำหนังสือนะฮะก็สัมภาษณ์หลายคนเนี่ย คนส่วนใหญ่ใช้เวลาประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในตำแหน่ง ซี อี โอ นะแล้วก็ C-level ด้วยเนี่ยนะฮะ ในการจัดการเรื่องคนนี่แหละ นะครับอาจจะเป็นคนข้างในคนข้างนอกแต่มันเกี่ยวจะเกี่ยวกับคนเยอะ การจัดการเรื่องคนก็ไม่ได้หมายหมายถึงว่า จะไปขายของเขานะ มันคือการจัดการเรื่องบางอย่างที่มันซ่อนอยู่ในงานที่เกี่ยวข้องกับการบริหาร คนให้ ให้ เหมือนกับตอบสนองกับสิ่งที่เราต้องการได้นะฮะ เพราะฉะนั้นการที่คุณตำแหน่งสูงขึ้นก็ไม่ได้แปลว่าไอ้ปัญหาที่คุณมีมันจะหายไปแนวโน้มว่ามันจะหนักขึ้นด้วยซ้ำถ้ามันถ้ามันเป็นเรื่องคนนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็บอกว่าเอ๊ะงั้นเราลองได้ไหมอ่ะนะฮะซึ่งซึ่งผมใช้ระบบนี้นะครับที่ที่ที่ศรีจันทร์เนี่ยใช้ระบบนี้คือ เขาเรียกว่า เหมือนกับโปรโมทขึ้นมาให้รักษาการก่อนนะครับแล้วดูซิว่าเขาทำได้ไหมนะด้วยข้อตกลงที่ว่าหากไม่ได้ เราก็จะมีที่ให้คุณกลับไปแต่ว่าหลายคนเนี่ย ในนี้เขาก็เขียนนะครับคือคือถ้าโปรโมทขึ้นมาแล้วมันทำไม่ได้เนี่ยแนวโน้มคือมันจะมันจะก็จะมีความ อึดอัดอะแล้วก็แบบ คือคือพูดง่ายๆก็คือว่า ถ้ามองดูการโปรโมทแล้วถอยลงได้ไหมเนี่ยคำตอบคือได้นะครับหมายถึงว่ามันมันมีเคสที่ได้อยู่แล้วเนี่ย แต่ส่วนใหญ่แล้วประมาณสัก เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันมันมันจะไม่ คือเจ้าตัวเขาก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยโอเคละนะเพราะว่าเหมือนกับเขาจะรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้คือในบทความก็เขียนแบบนี้คำถามคือแล้วคนที่จะเป็น manager ที่ดีเนี่ยควรมีความตั้งใจยังไงอ่ะ คนที่จะเป็น manager ที่ดีนะฮะหนึ่ง วันที่ดีของคุณมีภาพแบบนี้ คุณทำให้คนอื่นเนี่ย ทำงานได้ดีขึ้นให้คนอื่นเก่งขึ้นให้คนอื่นมีความรู้มากขึ้นข้อที่หนึ่งนะครับข้อที่สองคุณรู้สึกว่าการที่คุณช่วยเหลือคนอื่นให้เขาทำงานได้ดีขึ้นเนี่ยเป็นสิ่งที่คุณรู้สึก enjoy ข้อที่สามเวลาคุณเห็นทีมคุณล้มเหลวเนี่ยคุณรู้สึก รู้สึกผิดไปด้วย สี่คือเวลาทีมคุณประสบความสำเร็จคุณดีใจไปด้วย ข้อห้าคือคุณคิดถึงว่าเอ๊ะ ถ้าเป็นปัจเจกในทีมของเราเนี่ยทีม member ของเราที่เป็นปัจเจกเนี่ยเราจะเพิ่มความสามารถเพิ่ม skill เขาได้ยังไงบ้าง เช่นเดียวกันมองไปด้วยว่าในฐานะทีมเนี่ยเราจะเพิ่มความสามารถเพิ่ม skill ของทีมได้ยังไงบ้างข้อต่อมาคือคุณทำหน้าที่เป็นคนประสานระหว่างคนอื่นประสานรอยร้าวประสานเรื่องงานประสานความร่วมมือ นะครับคุณมีไอเดียแล้วก็คุณอยากจะทำให้งานเนี่ยมันเดินหน้าไปมากขึ้นแล้วคุณรู้สึกว่าคุณเหมือนกับ อยู่ที่เนี่ยอยู่ในตำแหน่งเนี้ยนะครับมันช่วยให้ตัวคุณและคนรอบตัวคุณเนี่ยเจริญเติบโตไปพร้อมกันประมาณนี้นะฮะนี่คือนี่คือ มุมมองของเรื่องของของการ ของการขึ้นมาเป็น ทีมลีดหรือหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแถมให้อีกนิดหนึ่งคือยุคนี้เนี่ยความหมายของคำว่าหัวหน้าทีมอะไรพวกเนี้ยผมว่ามันเปลี่ยนไปเยอะนะฮะคือคือคือมันมันเปลี่ยนไปเยอะจริงๆนะครับมัน มันต้องเป็นเหมือนแล้วกันผมใช้คำนี้เป็นเหมือนกับ facilitator มากขึ้นคือคนนี้ติดปัญหาอะไรอ่ะเดี๋ยวพี่ช่วยคนนี้ติดปัญหาอะไรเดี๋ยวพี่ช่วยแต่ว่า นอกจากคนคิดทิศแล้วเนี่ยนะฮะที่เหลือต้องแทบปล่อยให้เขาทำเองเพราะว่าด้วยเนื้องานหน้างานเนี่ยมันมีความมีพลวัตสูงมากคือมันแบบมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดเวลา การที่จะไปรอคำสั่งหรือแม้แต่กระทั่ง ไม่ต้องไม่ถึงขนาดรอคำสั่งหรอกเอาว่า แค่เราอยู่ต้องอยู่ในกระบวนการด้วยหรือว่ามีส่วนร่วมในกระบวนการด้วยเนี่ยบางทีมันทำให้เรื่องช้าลงนะฮะและความเร็วก็เป็นอีกเรื่องนึงที่สำคัญสุดๆในการทำธุรกิจยุคนี้อ่ะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อ่ะนะฮะก็หวังว่าทุกท่านจะได้ไอเดียไปบ้างนะถ้าผมบอกเลยว่าคือผมเองเนี่ย อาจจะไม่ได้มีประสบการณ์อยู่ใน corporate นานนะ แต่ว่า ผมมีประสบการณ์ในการดีลกับคนที่จะโปรโมทไม่โปรโมทอะไรเนี่ยเยอะมากนะครับในชีวิตเนี้ย ผมบอกเลยว่าคือคุณคิดว่าการขึ้นมาเป็นหัวหน้าเนี่ยสิ่งที่ได้คืออะไรแน่นอนผลตอบแทนเยอะขึ้นอะไรเยอะขึ้นเนี่ยนะฮะแต่ผมเคยคุยกับหลายคนนะโดยเฉพาะกับคนที่อาจจะเคยเคยทำงานด้วยกันแล้วไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยนะก็เคยคุยกันหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะหลายคนก็พูดคล้ายๆกันว่าบางทีเขารู้สึกว่ามันไม่คุ้มบางทีเขารู้สึกว่าการการที่เขาอยู่ที่เดิม มีความสุขมากกว่า หมายถึงว่าในตำแหน่งเดิมนะ พอโปรโมทแล้วเนี่ย สิ่งที่เขาเคยคิดว่ามันน่าจะมีความสุขเนี่ยบางทีมัน มันไม่มีความสุขถึงขนาดว่ามีน้องท่านหนึ่งเคยพูดกับผมนะบอกว่า คือตอนโปรโมทเขาได้เงินเพิ่มใช่ไหมอันนี้ก็ธรรมดาเนาะ แต่เขาบอกว่าไอ้ไอ้ไอ้ภาระที่มันเพิ่มมาด้วยเนี่ยนะฮะมันก็ต้องทำให้เขาเนี่ยเอาเงินที่ได้เพิ่มมาเนี่ยนะฮะ ไป ไปใช้จ่ายเพื่อลดความเครียดอ่ะนึกนึกออกไหม คือคือมันเครียดขึ้นเยอะนะฮะแล้วเขาบอกว่าเออมันก็มันก็เป็นอย่างนี้แหละนะฮะทีนี้มีคนถามต่อว่าเอ๊ะ งั้นออกมาทำของตัวเองดีไหมอ่านะฮะผมก็จะบอกได้เลยว่าคุณจะเครียดกว่านี้อีกเยอะ <laughs> เครียดกว่าอีกเยอะครับคนละเรื่องเลยเพราะว่า ผมผมพูดได้เพราะว่าผมผมเคยเป็นลูกจ้างมาก่อนแม้ตอนนั้นผมจะไม่ได้ตำแหน่งใหญ่ตามในโตเลยก็ตาม ผมบอกได้เลยว่า feeling ต่างกันเยอะมากต่างเยอะจริงๆคือตอนเป็นลูกจ้างเนี่ยนะครับคือเราก็ทำทำงานผมตั้มตั้มผมทำงานเต็มที่ผมมั่นใจว่าผมทำงานเกินหน้าที่เยอะแล้วบางคนบอกว่าภูมิใจเหรอทำงานเกินหน้าที่สำหรับผมผมภูมิใจผมผมรู้สึกว่าตอนนั้นผมมีแรงแล้วผมอยากเรียนรู้แล้วก็ผมได้รับผลตอบแทนที่ไม่ใช่ตัวเงินที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับก็คือความไว้ใจจากผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ผมได้มีโอกาสทำอะไรเยอะในตอนที่เป็นลูกจ้างเขาเนี่ยนะแต่ว่า ตอนผมออกมาทำงานเองผมคิดว่ามันก็คงเหนื่อยนิดหน่อยมั้งอะไรเงี้ยโอ้โห คืองานเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ ไม่ได้เยอะกว่าเยอะเพราะว่าคุณก็มีเวลาเท่านี้แหละนะครับพูดจริงๆก็คือคุณก็ทำงานเต็มที่ได้วันหนึ่งอ่ะสิบสองชั่วโมงเลยสุดเลยเจ็ดวันอ่ะเต็มที่นี่สุดๆเลยนะฮะซึ่งไม่ควรนะเยอะไป แต่ว่าอะไรรู้ไหม สิ่งที่มันหนักจริงๆอ่ะมันไม่ใช่ชั่วโมงทำงานหรอกมันคือสิ่งที่อยู่ในหัวคุณ และการที่เขาบอกว่าเจ้าของกิจการไม่สามารถหยุดคิดเรื่องกิจการตัวเองได้เลยแม้ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามอันนี้เป็นเรื่องที่จริงมากๆนะครับผมบอกก่อนนะจริงมากๆโดยเฉพาะในยุคที่การสื่อสารทุกอย่างเนี่ยอยู่ในมือถือคุณคุณจะเดินทางไปไหนก็ตามต่อขอให้มีสัญญาณ Wi-Fi เหอะนะฮะคุณก็จะต้องอยากรู้ความเป็นไป นะครับ คุณเดินเข้าไปในร้านของที่มันคล้ายๆกับที่คุณขายนะฮะ คุณก็ต้องอยากรู้ ไอ้ว่าคนเขาขายอะไรกันบ้างแล้วก็คิดต่อเราจะเอาของแบบนี้มาทำขายได้บ้างไหมนะฮะในช่วงชีวิตหนึ่งของการทำกิจการ นะ คุณจะต้องเจอสถานการณ์แบบแบบเอาจะเอาเงินไหนมาจ่ายลูกน้อง นะฮะผมยกตัวอย่างเช่นช่วงโควิด นอกจากจะกลัวติดโควิดแล้วอะไรแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะมีความกลัวเรื่องพวกนี้ด้วย ดังนั้นเนี่ย ถ้ารู้สึกว่า เหนื่อยกับภาระของการเป็นหัวหน้าเป็น manager นะเราคิดว่าจะทำงานเองดีกว่านะคิดคิดที่ดี เพราะว่า มันอีกแบบหนึ่งเลยนะฮะอันแล้วแล้วอันนั้นเลิกยากกว่าเยอะบอกตรงคือเหมือนกับคือไม่ใช่เลิกยากกว่าเยอะใช่ไหม ปล่อยวางยากกว่าเยอะ เออปล่อยวางยากกว่าเยอะมันมันจะมีความเป็นตัวเราเข้าไปอยู่นั้นด้วยเยอะมากนะครับคือผมเชื่อว่าช่วงนี้หลายท่านได้โปรโมทใช่ไหมเพราะว่าต้นปีเนี่ยนะครับก็ก็ดูแลสภาพจิตใจตัวเองด้วย เพราะว่ามันจะมีหลายอย่างที่คุณไม่ได้คาดถึงนะครับ เยอะนะฮะ ขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับ สวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
five minutes podcast presented by Ananda Development คิดเพื่อชีวิตคนเมือง ซื้อคอนโดติดรถไฟฟ้าและบ้านทำเลเมือง เลือกอนันดาเท่านั้น ทำเลสะดวกสบายตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต ห้องพร้อมอยู่ตกแต่งครบ ให้เลือกหลากหลายดีไซน์ หลายทำเล อนันดา Development Urban Living Solutions ที่อยู่อาศัยสำหรับคนเมือง